มหายุทธสถานภพ ตอนที่สามร้อยห้าสิบสอง แต่ทว่าหลัวซิวก็ยังคงสังเกตเห็นอยู่ดีว่าใบหน้าของพ่อแม่แก่ชราลงไปเยอะมากพี่สาวก็ดูไม่อ่อนเยาว์และสวยงามเหมือนอดีตแล้วถึงแม้จะมีการต่อชีวิตโดยยาวิเศษในสำนักไท่เสวียนแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาทั่วไปและอายุขัยก็เหลือไม่มากแล้ว ในฐานะที่เป็นมนุษย์ทั่วไปหลัวซิวก็จนปัญญามากๆเช่นกันหากไม่มีสติปัญญาในการฝึกยุทธต่อให้เป็นเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเช่นนี้ได้นอกเสียจากว่าสักวันเขาจะสามารถสร้างวัดสงสารขึ้นมาได้แต่พ่อแม่ที่ผ่านการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็จะไม่มีผลกรรมใดๆต่อเขาอีก เก็บลูกแก้วแดนปริศนาเข้ามาหลัวซิวก้มคำนับให้เฒ่าประหลาดเทียนหยุนท่านผู้อาวุโสสามารถฟื้นความทรงจำของหงเฟยได้หรือไม่ขอรับ เฒ่าประหลาดเทียนหยุนมองหลัวสับหนึ่งแล้วส่ายหน้าก่อนจะตอบกลับว่าความทรงจำของนางไม่ได้ถูกผนึก แต่เป็นการถูกลบทิ้งโดยตรงข้าก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็เป็นความผิดของศิษย์ในสำนักข้า สิ่งของที่อยู่ภายในแหวนเก็บของวงนี้ ถือซะว่าเป็นค่าชดเชยให้เจ้าก็แล้วกันเฒ่าประหลาดเทียนหยุนนำแหวนเก็บของวงนั้นของหลิวเซี่ยหานโยนไปให้หลัวซิว ร่างกายของหลัวซิวนิ่งอึ้งไปโดยสมบูรณ์แล้วหัวสมองโล่งเปล่ายิ่งกว่านั้นคือเขาได้รับแหวนเก็บของวงนั้นเลยด้วยซ้ำแหวนวงนั้นตกใส่ตัวเขาและร่วงหล่นลงไปบนพื้น เฒ่าประหลาดเทียนหยุนขมวดคิ้วลงเล็กน้อยเป็นผู้น้อยคนหนึ่งแต่กลับกระทำเช่นนี้นี่เป็นการไม่ให้เกียรติเขาอย่างไร้ข้อสงสัยเลย แต่ทว่าในฐานะที่เห็นแก่หน้าจีเสวียนคงเฒ่าประหลาดเทียนหยุนก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรนักมิเช่นนั้นก็จะทำให้เขาที่เป็นอาจารย์จักรพรรดิเทพผู้สง่าผ่าเผยดูใจแคบอย่างเห็นได้ชัด ผู้เพื่อนยุทธเสวียนคงวิธีการจัดการของข้าสามารถทำให้เจ้าพึงพอใจได้หรือไม่เฒ่าประหลาดเทียนหยุนมองไปทางจีเสวียนคง ข้าจักพึงพอใจหรือไม่นั้นมันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือสิทธิ์ของข้าพึงพอใจหรือไม่ และในเวลานี้เองหลัวซิวก็ดึงสติกลับมาได้แล้วก่อนที่เขาจะนำสายตาจับจ้องไปทางหงเฟยปัจจุบันเจ้าก็น่าจะทราบแล้วว่าความทรงจำของเจ้าถูกหลิวเซี่ยหานลบทิ้งไปแล้ว เจ้าในอดีตมีนามว่าเหยียนเย่เอ้อคือภรรยาของข้า ถูกต้องเจ้าเป็นภรรยาของเขาจริง ฮ่าฮ่าเฒ่าประหลาดเทียนหยุนที่อยู่ข้างๆก็ช่วยอธิบายหนึ่งคำเช่นกันเขาแค่อยากทำให้เรื่องนี้จบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แต่ว่าข้าจำไม่ได้แล้วหงเฟยเอ่ยปากพูดอย่างกระทันหัน อุปนิสัยของนางได้ตัดสินการตัดสินใจของนางแล้วเนื่องจากสูญเสียความทรงจำเหล่านี้ไปแล้ว ดังนั้นนางจึงไม่มีความรู้สึกใดๆต่อหลัวซิวณวินาทีนี้แล้วจะให้นางไปเผชิญหน้ากับเรื่องนี้อย่างไร เมื่อได้ฟังคำพูดของหงเฟยแล้วหลัวซิวก็รู้สึกโศกเศร้าเสียใจเล็กน้อยแม้แต่เขาที่เป็นผู้มีปณิธานแน่วแน่ก็ไม่สามารถข่มความรู้สึกเจ็บใจเช่นนั้นลงไปได้ สุดท้ายหงเฟยไม่ได้จากไปพร้อมกับเขาหลัวซิวก็ไม่ได้บีบบังคับนางเช่นกันเขาเชื่อว่าสักวันตัวเองต้องตามหาวิธีการที่สามารถทำให้ความทรงจำของนางฟื้นกลับคืนมาได้แน่นอนถึงครานั้นไม่เร็วก็ช้านางจะกลับมาอยู่เคียงข้างตนเองอีกครั้ง มีเส้นสายของเขาคงอยู่ตราบใดที่ตัวตนเขายังเป็นศิษย์ของจีเสวียนคงเช่นนั้นหงเฟยที่อยู่ในสำนักเซียนเทียนหยุนก็จะไม่ได้รับความไม่เป็นธรรมใด ฮ่าฮ่า ในส่วนของเหยียนซีโรวีนั้นเนื่องจากนางเป็นร่างสองพิภพที่หาพบได้ยากมากๆถูกหลิวเซี่ยหานใช้ลู่ทางบางอย่างขายตัวนางทิ้งแล้ว อาจารย์เทียนหุ่นยุนได้ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าจะให้ศิษย์ในสำนักเซียนช่วยกันตามหาร่องรอยของเหยียนซีโรวี ผู้คนในไทเสวียนที่อยู่ภายในลูกแก้วแดนปริศนาถูกหลัวซิวยกย้ายมายังโลกาจุดลมปราณของตัวเองโลกาดาราที่หล่อเลี้ยงขึ้นมาโดยจุดลมปราณของเขานั้นเทียบเท่าพิภพกลางที่ราชาเทพบุกเบิกซึ่งสามารถนำมาเป็นที่พักชั่วคราวให้แก่ผู้คนในไทเสวียน อีกทั้งเมื่อทำเช่นนี้แล้วนอกเสียจากว่าเขาจะดับสลายสูญเสียมิเช่นนั้นผู้คนในไทเสวียนก็จะไม่ถูกผู้อื่นหมายตาไว้แล้วนำคนเหล่านั้นมาข่มขู่ตัวเองได้อีก แดนเทวนิรันดร์การถูกยึดกุมโดยกองกำลังใหญ่จากที่ต่างๆในมหาโลกาพันสามทุกๆมหาโลกามีโควต้าเพียงสิบที่เท่านั้นหอยอดอัมพรคือสำนักจักรพรรดิซึ่งครอบครองโควต้าทั้งหมดห้าที่ ส่วนอีกห้าที่ที่เหลือนั้นเหล่าเด็กรุ่นใหม่ต้องไปช่วงชิงเอง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสำนักเซียนเทียนหยุนจบลงเพียงเท่านี้ชั่วคราวจีเสวียนคงก็เริ่มบอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแดนเทวนิรันดร์การให้หลัวซิวฟัง หลัวซิวสลัดความรู้สึกนึกคิดในใจออกไปตั้งใจฟังอย่างเงียบๆครั้นเมื่อเขาไปกราบไหว้จีเสวียนคงเป็นอาจารย์ ภายในก็มีจุดประสงค์ที่สำคัญเรื่องหนึ่งแล้วซึ่งนั่นก็คือเพื่อมุ่งหน้าไปยังแดนเทวนิรันดร์การ แดนเทวนิรันดร์การนั่นทำให้เหล่าผู้แข็งแกร่งในมหาโลกาพันสามต่างจับจ้องสมบัติสามชิ้นนั้นยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แม้แต่ผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพยังรู้สึกหวั่นไหวอย่างบ้าคลั่งจึงไม่มีทางที่หลัวซิวไม่อยากไปหาประสบการณ์สักครั้ง อ้างอิงจากคำพูดของจีเสวียนคงในมหาโลกาพันสามทุกๆมหาโลกาล้วนมีเส้นทางดาราหนึ่งเส้น เส้นทางดาราในตำนานเป็นสิ่งที่วิวัฒนาการมาจากธรรมจักรวาลฟ้าดินในยุคโบราณขอแค่เหยียบย่ำลงบนเส้นทางดาราก็จะสามารถตระหนักถึงความเร้นลับของกฎฟ้าดินได้ขณะเดียวกันในระหว่างขั้นตอนดังกล่าวก็จะมีการฝึกฝนและการฝึกปรือปรากฏเช่นกัน แต่อาจารย์รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงมากว่าเส้นทางดารานั่นไม่ได้วิวัฒนาการมาจากธรรมฟ้าดิน แต่เป็นสมบัติที่ถูกกลั่นขึ้นมาโดยฝีมือมนุษย์ จีเสวียนคงบอกเล่าการคาดเดาของตัวเองออกมาแต่ทว่าการคาดเดานี้ไม่มีหลักฐานใดๆเนื่องจากเส้นทางดาราเป็นหนึ่งเดียวกันและลึกลับมากๆมาดแม้นว่าเขาที่เป็นผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพก็ไม่สามารถมองความลึกตื้นของมันออก ภายใต้การนำพาของจีเสวียนคง หลัวซิวทั้งสามคนก็บินออกจากดารายอดอัมพรมาถึงอนัตตานอกดารายอดอัมพร หลัวซิวมองเห็นสนามจัตุรัสขนาดใหญ่สนามหนึ่งตรงตำแหน่งที่อนัตตาและห้วงดาราติดต่อกันรวมไปถึงทางเข้าที่มืดสนิทที่อยู่เหนือผ้าสนามจัตุรัส ทางเข้าที่มืดสนิทนั่นเหมือนหลุมดำยังไงอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่โบราณมาไม่สามารถแผ่ตัวสำนึกเข้าไปภายในได้สามารถมองเห็นคนเดินเข้าไปภายในอยู่เป็นระยะระยะและมีคนที่ถูกส่งออกมาเช่นกันบนตัวของคนเหล่านั้นมีบาดแผลที่มากมายสภาพดูเก้เก้กังๆเป็นอย่างยิ่ง ข้างหนึ่งของสนามจัตุรัสมีกำแพงสร้างอยู่สามแนวแนวหนึ่งสีเขียวแนวหนึ่งสีมองแนวหนึ่งสีม่วงบนกำแพงมีชื่อสลักอยู่เป็นจำนวนมากและการเรียงลำดับของชื่อเหล่านี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นระยะระยะเช่นกัน รายชื่อบนกำแพงสีเขียวล้วนเป็นนักยุทธราชาเทพ ส่วนกำแพงสีทองนั้นคือนักยุทธมกุฎเทพและกำแพงสีม่วงก็คือผู้แข็งแกร่งเจ้ามหาเทพ ยิ่งผ่านด่านบนเส้นทางดาราได้มากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าพรสวรรค์และศักยภาพของคนคนนั้นสูงมากเท่านั้น อัจฉริยะในกองกำลังใหญ่ส่วนมากล้วนจะมาฝ่าด่านบนเส้นทางดารา เพื่อเป็นการพิสูจน์ศักยภาพและพรสวรรค์ของตัวเองเจ้ากะ จีเสี่ยวจือที่อยู่ข้างๆพูดด้วยน้ำเสียงที่สดใสไพเราะ กระดานราชาเทพกระดานมกุฎเทพและกระดานเจ้ามหาเทพ โดยทั่วไปแล้วผลการทดสอบบนเส้นทางดาราสามารถแสดงให้เห็นถึงระดับความสูงต่ำของศักยภาพของนักยุทธที่อยู่ในแดนเดียวกันทุกๆอันดับหนึ่งของแต่ละกระดานรายชื่อก็ถูกเรียกว่าจอมยืนหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นหลัวซิวเห็นว่าผู้ที่ถูกจัดอยู่ในอันดับหนึ่งของกระดานเขียวมีนามว่าหยุนเทียนหยูซึ่งเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของราชาเทพและสามารถเรียกได้ว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งในแดนราชาเทพของมหาโลกายอดอัมพรเช่นกัน การที่สามารถเป็นจอมยืนหนึ่งในมหาโลกาใบหนึ่งนั้นจึงไม่ต้องสงสัยในระดับความสูงของศักยภาพและพรสวรรค์ของคนดังกล่าวอยู่แล้ว ในส่วนของตัวตนของหยุนเทียนอยู่นั้นคือศิษย์สืบทอดในสำนักจักรพรรดิอย่างหอยอดอัมพร ในกองกำลังใหญ่ขั้นสุดยอดนอกเหนือจากศิษย์นอกสำนักและศิษย์ในสำนักแล้วผู้ที่จะได้รับความสำคัญอย่างน้อยก็ต้องเป็นศิษย์ใจกลางและตำแหน่งที่อยู่เหนือศิษย์ใจกลางก็คือศิษย์สนิท ส่วนตำแหน่งที่โดดเด่นกว่าศิษย์สนิทนั้นก็คือศิษย์สืบทอด ศิษย์สืบทอดของสำนักจักรพรรดิหอยอดอัมพรสามารถพูดได้เลยว่าตัวตนเช่นนี้ถูกบ่มเพาะตามแบบผู้แข็งแกร่งอันดับหนึ่งรุ่นถัดไปของหอยอดอัมพร หยุนเทียนอยู่เป็นอัจฉริยะผู้แข็งแกร่งที่เพิ่งโผล่หัวออกมาอย่างเฉียบพลันเมื่อไม่นานมานี้ แต่ถ้าเกิดผลการฝึกตนของเขาบรรลุถึงมกุฎเทพ การที่อยากอยู่ในอันดับหนึ่งบนกระดานมกุฎเทพนั้น ก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว จีเสวียนคงมองไปทางหลัวซิวที่อยู่ข้างๆอาจารย์มีบ่วงแค้นต่อหอยอดอัมพรในฐานะที่เจ้าเป็นศิษย์สืบทอดของข้า จึงจะด้อยกว่าศิษย์สืบทอดของหอยอดอัมพรไม่ได้อยู่แล้ว อาจารย์ ผลการฝึกตนของข้ายังบรรลุไม่ถึงแดนราชาเทพเลยขอรับหลัวซิวเกาๆศีรษะพลางพูด ไม่ถึงราชาเทพ จีเสวียนคงผงะไปเลยจีเสี่ยวจือก็ผงะไปเช่นกันหนึ่งเท่าหนึ่งสาวและดวงตาสี่ข้างเขม็งมองหลัวซิว ไม่ใช่หรอกกระมังเห็นเห็นอยู่ว่าคลื่นผลการฝึกตนของศิษย์พี่ท่านคือราชาเทพขั้นหกจีเสี่ยวจือพูดด้วยความสงสัย บนใบหน้าหลัวซิวมีความรู้สึกเขินอายอย่างหาดูได้ยากปรากฏแท้จริงแล้วผลการฝึกตนของข้าคือเทพฟ้าขั้นหก แต่ทว่าพลังเวทผลการฝึกตนสามารถเทียบทัดราชาเทพขั้นหกดังนั้นคลื่นผลการฝึกตนถึงได้เป็นเช่นนี้ เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวมุมปากของจีเสวียนคงก็กระตุกจีเสี่ยวจือก็ใช้มือทั้งสองข้างกุมหน้าผากตนเช่นกัน ทำร้ายจิตใจคนมากเกินไปแล้ว ต้องเท้าความก่อนว่าเจ้าหมอนี่กระทืบกุดเทพขั้นสี่คนหนึ่งจนหนีหัวซุกหัวซุนเลยนะแต่ผลการฝึกตนที่แท้จริงของเขากลับเป็นเพียงเทพฟ้าขั้นหกอย่างนั้นหรือ จีเสี่ยวจือรีตามองหลัวซิวด้วยความคับแค้นใจเล็กน้อยดวงตาที่สดใสแวววาวคู่นั้นราวกับกำลังบอกว่าท่านจงใจพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นใช่ไหม การท้าประลองผู้ที่อยู่สูงกว่าตนหนึ่งแดนใหญ่นั้นเรียกได้ว่าเป็นขีดจำกัดที่ทุกคนต่างทราบกันดีแล้วหรือนั่นก็หมายความว่าต่อให้เป็นอัจฉริยะขั้นสุดยอดมากเพียงใดการก้าวข้ามหนึ่งแดนใหญ่เพื่อประลองกับผู้ที่อยู่สูงกว่าตนหนึ่งแดนใหญ่นั้นถือว่าถึงขีดจำกัดแล้ว ถ้าเกิดบอกว่าหลัวซิวใช้ผลการฝึกตนราชาเทพขั้นหกแล้วยังพอจะสามารถอาศัยของขลังเจ้ามหาเทพโค่นล้มมกุฎเทพขั้นสี่ได้แม้ยังไม่สามารถทำถึงขั้นก้าวข้ามแดนใหญ่ท้าประลองแต่ก็ถือเป็นความสามารถในการข้ามแดนประลองที่น่าสยดสยองมากๆแล้ว แต่ถ้าเกิดบอกว่าผลการฝึกตนที่แท้จริงของเขาเป็นเพียงเทพฟ้าขั้นหกเช่นนั้นการข้ามแดนประลองนี้ก็จะน่าสยดสยองยิ่งกว่าเนื่องจากนี่มันแทบจะเป็นการก้าวข้ามสองแดนใหญ่แล้วนะ แม้แต่มุมปากของจีเสวียนคงก็ยังกระตุกไปด้วยอยากพูดว่านี่เจ้ายังเป็นมนุษย์มนาอยู่หรือเปล่าอสูรดูดจิตสมัยโบราณยังไม่โรคจิตเท่าเจ้าเลย ดีมากสมกับที่เป็นศิษย์ของอาจารย์เสียจริงจีเสวียนคงตบตบไหล่ของหลัวซิว จีเสี่ยวจือทำปากจูพลางมองหน้าปู่ตนเองรอบหนึ่งพลางคิดในใจว่าเหมือนศิษย์พี่หลัวเพิ่งจะไหว้ครูสำเร็จนะท่านปู่นี่หน้าด้านจริงๆเลย เส้นทางดาราไม่จำกัดผลการฝึกตน แต่ทว่าเนื่องจากการฝ่าด่านบนเส้นทางดารามีภัยอันตรายซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ที่อยู่ต่ำกว่าราชาเทพเข้าไปแล้ว ส่วนมากก็จะตายกันหมดมาดแม้นว่าเป็นผู้ที่อยู่สูงกว่าราชาเทพหากศักยภาพไม่เพียงพอ ก็อันตรายถึงชีวิตเช่นกัน แต่ทว่าขอแค่เพียงศักยภาพของเจ้าแข็งแกร่งมากพอ ฝ่าด่านได้เยอะ รายชื่อของเจ้าก็จะปรากฏบนกระดานราชาเทพเช่นกัน จีเสวียนคงรู้อยู่ว่าสาเหตุที่หลัวซิวบอกผลการฝึกตนของตัวเองออกมานั้น เป็นเพราะคิดว่าหากผลการฝึกตนไม่ถึงราชาเทพก็จะไม่สามารถเข้าไปในเส้นทางดาราได้ ส่วนระดับความยากภายในเส้นทางดารานั้นต่ำสุดก็อยู่ที่ระดับราชาเทพหากมกุฎเทพและเจ้ามหาเทพเข้าไปแล้วระดับความยากก็มีแต่จะเพิ่มสูงมากขึ้น หากอยากให้รายชื่อปรากฏบนกระดานราชาเทพก็ต้องลงทะเบียนตรงทางเข้าและจะได้รับป้ายบัญชาการมาหนึ่งชิ้นซึ่งป้ายบัญชาการจะส่งข้อมูลกลับมาแสดงบนกระดานราชาเทพตามผลงานของผู้ฝ่าด่าน ทำตามความหมายของจีเสวียนคงหลัวซิวและจีเสี่ยวจือเดินเข้าไปภายในพร้อมกันต่างลงทะเบียนตรงทางเข้าตามลำดับและได้รับป้ายบัญชาการมาคนละชิ้น ชื่อที่หลัวซิวลงคือซิวหลัวภูมิลำเนาเมืองดาราจันทรา ส่วนชื่อที่จีเสี่ยวจือลงนั้นคือเสี่ยวจือภูมิลำเนาก็มาจากเมืองดาราจันทราเช่นกันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าก็เขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนของตนเอง ศิษย์พี่ท่านต้องอยู่เหนือเจ้าหมอนั่นให้ได้นะเมื่อมาถึงทางเข้าของเส้นทางดาราจีเสี่ยวจือจึงพูดอย่างตื่นเต้นดีใจเล็กน้อย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่นางมาฝ่าด่านบนเส้นทางดาราเช่นกันเฝ้ารอคอยมากๆว่าผลการทดสอบตัวเองจะเป็นอย่างไร แต่ทว่าจีเสี่ยวจือเข้าใจดีมากๆว่าตัวเองน่าจะเทียบเคียงกับหยุนเทียนหยูและหลัวซิวไม่ได้แต่อย่างน้อยผลการทดสอบก็น่าจะไม่แย่เท่าไหร่นัก ข้าจะพยายามทุ่มสุดกำลังสามารถ หลัวซิวอมยิ้มที่หนึ่งก่อนจะย่างเท้าเดินเข้าไปภายในเส้นทางดาราที่มืดสนิทดุจหลุมดำนั่น เสี้ยววินาทีที่ร่างกายเดินเข้าไปในหลุมดำภาพเหตุการณ์บริเวณรอบๆหลัวซิวก็ปรวนแปรอย่างรวดเร็วข้างหน้ามีเส้นทางหนึ่งปรากฏซึ่งมันตรงดิ่งและคดเคี้ยวมากมองไม่เห็นสุดเขตปลายทางเลย พื้นที่บริเวณรอบๆเหลือเพียงเขาคนเดียวแล้วสามารถมองเห็นได้ว่าไม่ว่าผู้คนที่เดินเข้ามาในเส้นทางดาราจะมีมากเท่าไหร่ก็จะถูกแบ่งแยกออกไปตามพื้นที่แตกต่างกัน ระดับกฎปริภูมิของที่นี่สูงมากๆจากแดนกฎของหลัวซิวก็ไม่สามารถสัมผัสพื้นที่ที่คนอื่นๆอยู่ได้เช่นกัน ย่างเท้าออกไปหนึ่งก้าวทันทีที่ฝ่าเท้าเหยียบย่ำลงบนเส้นทางดาราอำนาจบารมีที่มากมายมหาศาลก็จุติลงมากระทันหันเหมือนภูเขาที่สูงใหญ่ลูกหนึ่งร่วงหล่นลงมาจนเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่น อำนาจบารมีดังกล่าวจุติลงมาได้กระทันหันมากทว่ากลับไม่สามารถหยุดยั้งฝีเท้าของหลัวซิวได้ใกล้ใจฝ่าฟันไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดาย หลัวซิวค่อยๆ มุ่งหน้าเดินไปข้างหน้าทีละก้าวอำนาจบารมีที่ต้องเผชิญก็เพิ่มขึ้นตามลำดับเช่นกันแต่ขอบเขตที่เพิ่มขึ้นกลับไม่มาก ทำให้เขาสัมผัสแรงกดดันได้ไม่มากนัก หลังจากผ่านไปพักหนึ่งตรงหน้าเขาก็มีทางเข้าสีดำสนิทปรากฏขึ้นมาอีกหนึ่งทางเหมือนวังน้ำวนหลุมดำที่หมุนเวียนไปมาหลัวซิวก็รู้แล้วว่าด่านแรกของเส้นทางดาราถือว่าข้ามผ่านไปสำเร็จแล้ว ความน่าเกรงขามของด่านแรกมีไม่มากเท่าไหร่นักอำนาจบารมีที่เผชิญด้วยก็เทียบเท่าพลังออร่าที่ผู้แข็งแกร่งราชาเทพช่วงปลายปลดปล่อยออกมาหากผู้ที่ผลการฝึกตนยังไม่ถึงราชาเทพเกรงว่าคงต้องต้านทานยากมากแน่นอน ในส่วนของผู้ที่อยู่สูงกว่าราชาเทพนั้นจะไม่รู้สึกกดดันใดๆเลย หลัวซิวมาถึงช่วงที่สองของเส้นทางดาราอย่างรวดเร็วหรือว่าด่านที่สองนั่นเอง ทันทีที่เขาทะลุผ่านทางเข้าหลุมดำวิกฤตการณ์หนึ่งก็บังเกิดขึ้นกระทันหันจู่ๆอสูรเสือปีกคู่ที่มีเปลวเพลิงลุกโชนวนเป็นเกลียวอยู่รอบตัวก็พุ่งมาถึงตรงหน้าเขาอ้าปากที่ใหญ่โตและน่ากลัวนั่นขึ้นก่อนจะมีกลิ่นคาวตีเข้าหน้าพุ่งเข้ามากลืนกินเขา บนใบหน้าของหลัวซิวไร้ความรู้สึกโคจรกฎความตาย ชีวีดั้งเดิมที่อยู่ในตัวอสูรเสือปีกคู่ตัวนั้นจึงถูกยึดครองไปอย่างรวดเร็วแทบจะภายในระยะเวลาเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นมันก็กลายเป็นกระดูกแห้งกรังกองหนึ่งแล้ว ไม่มีความท้าทายเลย ตั้งแต่ด่านที่สองเป็นต้นมาหลัวซิวเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบโดยสมบูรณ์มาตลอดทางผ่านไปไม่นานนักเขาก็มาถึงด่านที่สิบเจ็ด แล้ว อำนาจบารมีที่ต้องเผชิญด้วยในทุกๆด่านก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับเช่นกันอสูรกายที่ปรากฏก็ยิ่งอยู่ยิ่งเยอะบางครั้งก็มีการโจมตีจากพลังแห่งกฎปรากฏบางแต่มันกลับสร้างความเสียหายให้หลัวซิวไม่มากนัก หลังจากที่หลัวซิวมาถึงด่านที่สิบเจ็ดแล้วรัศมีแวววาวจับตาที่มากมายเต็มไปทั่วก็แผ่คลุมเข้ามาและระเบิดจิตสังหารที่รวดเร็วและดุดันออกมา เห็นได้ชัดเจนเลยว่านี่เป็นการโจมตีที่ก่อตัวมาจากพลังแห่งกฎต่างๆและเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบต่างๆที่แตกต่างกันอย่างมหัศจรรย์ดาบปืนห้วงกระบี่หอคอยระฆังเตาเปลี่ยนแปลงไปมาอย่างมาก โคจรกฎปริภูมิทำให้ปริภูมิบริเวณรอบๆหลัวซิวเหมือนกลายเป็นหลุมดำและกลืนกินทุกสิ่งอย่างจนหมดสิ้น ระดับความยากไม่มาก หลัวซิวมุ่งหน้าเดินต่อไปผ่านไปไม่นานนักเขาก็มาถึงด่านที่ ยี่สิบ ที่นี่หลัวซิวได้พบเจอกับอสูรกายกลุ่มหนึ่งจำนวนของพวกมันมีมากจนนับไม่ถ้วนเขาคลุมชุดรบมอกุฎเทพไว้บนตัวมือถือกระบี่ไร้เงาเข่นฆ่าอยู่ในกลุ่มอสูรกายจนเลือดที่เกาะอยู่บนตัวแข็งและติดไว้อย่างแน่นฝ่าฟันอยู่ท่ามกลางหมู่อสูรกายที่นับไม่ถ้วนคนเดียวและฆ่าฟันจนเกิดเป็นเส้นทางที่หนองเลือดหนึ่งทาง ทุกอย่างดำเนินการต่อไปตามนี้โดยที่ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่เมื่อหลัวซิวฝ่าถึงด่านที่สามสิบไม่นึกเลยว่าจะสัมผัสได้ถึงออร่าของกฎปริภูมิ ในด่านต่างๆที่ฝ่าฟันมาในก่อนหน้านี้หรือว่าขณะที่เผชิญหน้ากับการโจมตีจากพลังแห่งกฎหรือต้องเผชิญหน้ากับการรุมโจมตีจากอสูรกายทว่าสิ่งที่ปรากฏกลับเป็นเก้ากฎพื้นฐานมาโดยตลอดซึ่งมีเพียงบัดนี้เท่านั้นที่มีหนึ่งในกฎชั้นยอดอย่างพลังกฎปริภูมิปรากฏ ปริภูมิเคลื่อนย้ายปริภูมิทรุดตัวปริภูมิทำลายล้างปริภูมิฉีกกระชากโซนทอร์นาโด กฎปริภูมิที่คงอยู่ในรูปแบบต่างๆมีความลึกลับและมหัศจรรย์อย่างหาที่สุดไม่ได้ซ่อนอยู่ทำให้หลัวซิวดื่มด่ำกับมันด้วยเหตุบังเอิญตระหนักรู้ในความเร้นลับของกฎปริภูมิ ในห้วงดาราที่เย็นเยือกและมืดมนลงศพโบราณขนาดใหญ่ที่ทำมาจากทองแดงค่อยๆ ลอยขึ้นบางครั้งขณะที่มันลอยผ่านดาวเคราะห์ที่มีชีวีหล่อเลี้ยงหนึ่งดวงก็จะมีพลังออร่าสีดำที่มืดครึ้มและหนาวเย็นพลังหนึ่งพรั่งพรูออกมาเป็นวงกว้างและผนึกทั้งดาวเคราะห์เอาไว้ หลังจากโลงศพขนาดใหญ่ที่ทำมาจากทองแดงลอยผ่านไปแล้วดาวเคราะห์ที่เปี่ยมล้นไปด้วยชีวิตชีวาในตอนแรกก็กลายเป็นดาวเคราะห์มรณะดวงหนึ่งไปแล้ว ออร่าของวัฏสงสารเหมือนจะไกลห่างไปแล้ว จู่ๆก็มีเสียงพึมพำที่แหบแห้งดังออกมาจากโลงศพขนาดใหญ่นั่นและโลงศพใหญ่ที่ทำมาจากทองแดงใบนี้ก็คือโลงศพทองแดงที่เคยพุ่งชนกับตำหนักวัดสงสารเมื่อครั้นนั้นนั่นเอง ตำหนักวัฏสงสารเป็นสิ่งที่กลายมาจากชิ้นส่วนหลังจากวัฏสงสารโบราณทลายสูญสิ้นแล้วซึ่งมีพลังแห่งวัฏสงสารซ่อนอยู่ภายในหลังจากที่พุ่งชนเข้ากับตำหนักวัฏสงสารแล้วทำให้สิ่งมีชีวิตที่นอนหลับไหลอยู่ในโลงศพได้รับบาดเจ็บไม่น้อย ในช่วงเวลานี้มันลอยพลิ้วไหวอยู่ในส่วนลึกของห้วงดารากลืนกินพลังชีวิตของดาวเคราะห์ไปไม่รู้ตั้งกี่ดวงสภาพอาการบาดเจ็บในตอนแรกก็ค่อยๆฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพปกติ ตั้งแต่ที่เจ้าวัดสงสารดับสลายสูญเสียออร่าของวัฏสงสารก็ไม่เคยปรากฏนานมากๆแล้วการปรากฏในครั้งนี้ ผู้ที่ได้รับพลังแห่งวัฏสงสารและมีออร่าวัฏสงสารอยู่บนตัวนั้นจะได้เป็นผู้สืบทอดเจ้าวัฏสงสารรุ่นที่สิบหรือ สำหรับสิ่งมีชีวิตที่นอนหลับไหลอยู่ในโลงศพทองแดงแล้วก็ไม่ทราบเช่นกันว่าคำว่านานมากๆที่เขากล่าวถึงนั้นมันเป็นกาลเวลาที่ยาวนานมากเพียงใด ในขณะเดียวกันในห้วงดาราอีกฝั่งหนึ่งมีผู้ชายที่อยู่ในชุดสีเขียวยืนอยู่บนหินอุกกาบาตขนาดใหญ่ลูกหนึ่งพลางใช้มือทั้งสองข้างไขว้ไว้ด้านหลัง ผมที่ยาวสลวยปลิวไปตามสายลม แววตาของเขาลึกซึ้งและมองไปยังที่ไกลๆไม่รู้ว่ามองไปทิศทางใดแต่ก็เหมือนสามารถมองทะลุผ่านกาลเวลาในอดีตและปัจจุบัน วัดสงสารโบราณทลายสูญสิ้นไม่นึกเลยว่าเจ้าจะกลายเป็นผู้สืบทอดเจ้าวัดสงสารรุ่นที่สิบ คนชุดคลุมยาวเขียวถอนหายใจอย่างพรวดพราดพลิกมือหยิบเหล้าออกมาหนึ่งกาพลางดื่มเหล้าพลางพูดพึมพำคนเดียวเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเจ้าก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ออกแรงทลายวัดสงสารโบราณให้สูญสิ้น เฮ้อเหอะข้าน่าจะสับสนไปเองเจ้าณปัจจุบันเป็นเพียงร่างที่กลับชาติมาเกิดซึ่งไม่ใช่มหาศักดิ์เมื่อปีนั้น เจ้าเมื่อปีนั้นไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ เพื่ออาณาประชาราษฎร์ใต้แผ่นฟ้า เจ้าใช้วิธีการทำร้ายตัวเองจนวัดสงสารทลายสูญสิ้น เจ้าวัดสงสารตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นที่เก้าเจ้าบอกว่าเลขเก้าคือขีดสุดเจ้าวัดสงสารรุ่นที่เก้าจำเป็นต้องตายมิเช่นนั้นเมื่อเก้ารุ่นควบคุมสวรรค์โชคชะตาของอาณาประชาราษฎร์ล้วนจะถูกควบคุมอยู่ในกำมือเขา เจ้าและข้าลงมือพร้อมกันสุดท้ายเจ้าเสียชีวิตไปแล้ว ข้ามีชีวิตรอดต่อมาแต่กลับหลับไหลมายาวนานอย่างไม่รู้จบโบราณกาลไม่คงอยู่อีกต่อไปแล้ว ในยุคปัจจุบันไม่มีผู้ใดที่ข้ารู้จักอีก คนชุดคลุมยาวเขียวดื่มเหล้าไปเยอะมากโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวราวกับว่าเริ่มค่อยๆเมาแล้ว ปัจจุบันเจ้ากลายเป็นผู้สืบทอดเจ้าวัดสงสารรุ่นที่สิบอนาคตเมื่อสร้างสรรค์วัดสงสารขึ้นมา เจ้าจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์เหมือนอย่างที่เจ้าวัดสงสารเป็นผู้ควบคุมสวรรค์หรือไม่ เจ้าบอกว่าฟ้าดินผืนนี้เป็นของอาณาประชาราษฎร์ไม่ต้องการให้ผู้ใดมาควบคุมสวรรค์ แล้วเหตุใดเจ้าถึงกระทำเช่นนี้ล่ะ มีคนเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับสูงสุดแล้ว บนสนามจัตุรัสที่เป็นทางเข้าเส้นทางดาราคนจำนวนมากล้วนจ้องเขม็งไปที่การเรียงลำดับรายชื่อบนกระดานราชาเทพ เมื่อครู่นี้มีชื่อที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนได้เข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับสูงสุด การที่สามารถเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับสูงสุดได้นั้นแสดงว่าศักยภาพของคนดังกล่าวอยู่หนึ่งร้อยอันดับสูงสุดของเทพฟ้าทั้งหมดในมหาโลกายอดอัมพรแล้วต้องเท้าความก่อนว่าราชาเทพในมหาโลกายอดอัมพรนั้นมีเยอะมากจนนับไม่ถ้วนหนึ่งร้อยอันดับสูงสุดก็เพียงพอที่จะสามารถเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในร้อยล้านแล้ว ซึ่งอัจฉริยะที่เข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับสูงสุดนั้นมีนามว่าเสี่ยวจือฟังแล้วเหมือนจะเป็นสตรีนางหนึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับกระดานมกุฎเทพและเจ้ามหาเทพแล้วกระดานราชาเทพจะได้รับความสนใจจากผู้คนมากกว่าเนื่องจากนี่เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่โดยเฉพาะการปรากฏของแดนเทวนิรันดร์การมีเงื่อนไขจำกัดว่ามีเพียงผู้ที่อยู่ต่ำกว่ามกุฎเทพเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปภายในได้ซึ่งผู้เข้าแข่งขันที่มีพลังมากที่สุดก็คงจะเป็นเหล่าผู้คนที่อยู่บนกระดานราชาเทพอย่างไร้ข้อสงสัยเลย แต่ทว่าโควต้าของมหาโลกาพันสามมีขีดจำกัดมหาโลกายอดอัมพรมีเพียงสิบโควต้า การแข่งขันช่วงชิงอีกห้าโควต้าที่เหลือต้องโหดเหี้ยมมากแน่นอน หลัวซิวไม่ทราบแต่อย่างใดว่าเสี่ยวจือเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับสูงสุดแล้วแต่เขากลับหยุดอยู่ที่ด่านที่สามสิบเจ็ดดื่มด่ำกับการตระหนักรู้ในกฎปริภูมิมาโดยตลอด